Lonely, I'm Mister Lonely. I have nobody.
ไหนโซ
ตัวสติลเลอร์
ออกไปแล้วไม่ใช่ <laughs> แล้วไอเฮเนี่ยไอแรมเพจเนี่ยมันจะออกไปไหม อ๋อ มันถามมึงว่าเอามันมาทำไม
สวัสดีพ่อพี่น้องฉันจะมาอยู่เลนกลางไง
มันดูดเลนเออมันดูดอันนี้หน่อยดูดเวลไม่ใช่เหรอ
ไปเล่นเลนกลางแทนแล้วเว้ย
เฮ้ยมันดูดเวลบอสจะทำงั้น เดี๋ยวเสียเปรียบนะ
อื้อ
ไอ้เหี้ยบังกูอีก
อื้อ คีบแตก
มังกี้เลยนะ
แย่แล้ว กูไม่อยากเจอมันเลย
โอ้โหสองคนนี้อยู่ด้วยกันเหรอ
ตัวอะไรกับตัวอะไรวะ
ไอ้จิมินายด้วย
โอ้ตาย
แม่
แหมนึกว่าพากย์บอลที่แท้ก็เบเกอรี่บอลนี่เอง
<laughs> โฆษณาโบราณชิบหาย เพราะคุณเนี่ย นึกว่าเบเกอรี่บอล เป็นแรกก็มากบอล
โอ้ยเหี้ย
แม่งโคตรโบราณนี่
เจมีไนน์บังอื้อโอ้
ไอ้ skill บัง แม่งไม่เข้าเลย
ไม
โอเค
่
<laughs> โอ้เวียมี
เฮ้ยนี้ออก
skill แดกกูดาวช้ามากเลย
ต่อหน้าต่อตาเลย
เขาบอก
ฮู้
เออเฮ้ยเดี๋ยวมันแค้นมึงนะเว้ยมัน stun มึงเอามึงนะกูมาช่วยมึงไม่ได้นะ
โอ้พ่อมึง
โอ้ย
มันไส้เจมีไนน์ว่ะ
เอา บอสมึงไปเดินเอาขี้มาตีก่อน
ไม่ให้ กูเล็งเจมีไนน์อยู่
แปะ
แปะ
จิมินายบอกอะไรขนาดวะ
โอ้
อ่า
เจมีไนน์บอกว่าเอากูทำไม
แลกกันตี ขอบคุณมากครับ ให้ฉลามพวกนี้แดก
ไอ้เฟรมไม่มีเลือดตลอดแกเฮียถ้าถ้าทางคล้ายๆกีฟได้
โอ้ยเช็ดเข้ด้านล่างเหรอแรมเพจได้โอ้โหแม่งเพิ่งรู้ตัว กูว่าหานั้นกากเดเวลเลอร์กากหรือไม่ก็มันว่าวนิดหน่อย
อุ้ยเฮียพ่อตาย
ยังยังอย่าคำหยาบคาย มันตีมึงทีเดียวเองนะ แม่ อืมอืม
แค่เนี้ย
แม่นี้มีบุญคนอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลัง
ห่วงโลก
เออยังนอนเป
นอนเป แม
ไอ้เหี้ย่ ลองไม่เป็นตอนนี้
นอนเฝ้า มัวแล้วมึง
<laughs> เพลงอะ เพลงแม่งเริ่มโบราณ แปะ ไม่เข้า
ไม่เข้าเลย เอาเอาเล็งเล็งเล็ง อื้อ
อะ อะไร <laughs> อากาศ I am hunter
อ่ะอ่ะอื้อ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูแดกโชว์แม่งไอ้เหี้ย
อ่ะอ่ะอื้อเอาไม่ได้
อ้าวอ้าว
อื้อ
ไอ้เหี้ย มันไปล่างแล้วแดมเอ้ยแดม บอสรู้ไหมบอสต้องฆ่ามันสักตัวนึงนะบอส
ทำไมวะ
เพราะว่าบอสทำสกอร์เสียนะเดี๋ยวเราใบ้มังกี้ให้เอาแม่
เออโอน่าจะโอเคอยู่แต่ว่าไม่โอเคตรงที่เจมินาย
จะไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ เอาไว้เอาไว้เอาไว้มามามา เออเดี๋ยวใบ้ให้เดี๋ยวใบ้ให้ บอกเลยไหม
เออนั่นแหละ กูขอ กูขอแค่อึดเดียว
เฮ้ยเฮ้ยกูว่ายน้ำไปนู่นแล้วโอ้ย
แอะ
ไม่รู้อะกูบ้านกลับบ้านไปกินคลิปดีกว่า
รองเท้า
กูเพิ่งเล่นบัตรครั้งแรกกันเนี่ยโอ้โห ยังไม่ได้สักตัวเลย
ยอดนะ
แมะ บอสต้องออกรองเท้ากดเหรอโอเค บัตรน่าต้องออกแลกเลือดหรือเปล่าเออ ไม่เหรอ
เออถ้าออกแรกเลื่อนน่าจะโออยู่เราว่านะ
เราว่าไม่ฮะ
ไม่ใช่แดม
เออเพราะมันไม่ได้ตลอดเวลา Shadow Blade จะอยู่กับเราใช่ไหม <laughs> อ๋อเฮียกดผิดอีก ขวานย้ายที่ทำไมวะเฮียกลับมา แม่อะไร
มันแย่งเวลกันน่ะ กลับไปได้ไหมชาโด
ไม่ ฉันจะอยู่ที่นี่
ชาโดไปแล้ว <laughs> เอายังไม่ไป
ไม่ไม่
ไปแล้วไปแล้วเอ้ย มันไปเอาโลน
เจ็ดสิบวิอันเตะเจ็ดสิบวิเหรอโอเคได้เลย รัศมีออร่าภายหาแล้วก็ลงสองอ่ะ เออ
อื้อ
เออ แปะ
เออเดี๋ยวเปิดอันตีสี
อะไรเงี้ย กำลังกำลังง้างมือ
แม่ง เออ
เอ้ยอย่าเลย
เออ
โอ้ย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  บอส ออกสู่หกพุ่ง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 งานสุดยอดเพื่อนเอาเลยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งพุ่งใส่อ่าวิ่ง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 
อุ้ยเฮ้ยมันมีมานะมันมีมานะกูไม่มีกูไม่มี
ควงหนึ่งครั้ง วิ่งมาทางเราสิสิสิ
เฮ้ยเฮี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 ย
สวิงวิ่งบอยว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำไม่ไหวฮะ บาย เอาดิเอาดิ
ไม่ไม่เอาละ
เฮียไม่เอาอ่ะ เฮียสาบใบให้เพิ่งมานานรู้ไหม เฮ้ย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  see you again next time เฮ้ยวิสเลมาบนไม่มีใครบอกวะ
โอ้ย ทำไมไม่บอก อ่ะ
เอาเลย
ตายก็น่าจะบอกหน่อยก็ได้เนอะ โดนยิงอัดตูดเลยอ่ะ
เออ คีเปอร์ แดกอร่อยเลย
หน้าเด็ก
โอเค now แดก บอสจะเพิ่งตายเรามาช่วยแล้ว
กูไม่ทำเหี้ยอะไรกูก็ตายแล้ว วิสเล ไอเปม
กูฟาร์มอยู่ ขอเวลเจ็ดก่อนดีกว่า
โอ้ยเฮีย
<laughs> ตบแดกตบแดก
กูจะตายชัดๆเลย ไอ้บอกศัตรูหายไปดิ
ประตูหายไป
เฮ้ยอีกครั้งหนึ่งเย้
แปะ ไล่เธอเฮ้ยเฮ้ย เอาร่างเกซะงั้น
ตัวปลอม เดี๋ยวไม่ใช่ตัวจริงนี่เนาะ
แปะเออเอา <laughs>
เวนนี่เออแดก เอาวิ่ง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 อื้อเอา
เออไม่ได้คลิปเอาคลิปเก็บตังค์ซื้อรองเท้า
อื้อ
นี่ฮะ
อื้อเอาเออได้
ไอ้เหี้ย
อื้อ
แดกแม่ง ตีป้อม เราต้องแลกป้อมล่างกับป้อมบนเว้ย
ตีเลยในนั่นตี
ใครกดรองเท้าวะกดทำไมวะเฮีย อันนั้นไงกูว่าแล้ว
เร็ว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 ตีอีกตีอีก
โอ้ยเจ็บ
เร็วเฟรมทีนี้เดียวเออไปแล้ว
วิ่ง
เฟรม
อ่าโอเคโอเคโอเคกูฟาร์มแป๊บ อืมบอกให้เวลแล้วใช่ไหมได้เป็นปัญหา มันหยิบยัดปากเลยไม่ใช่เหรอวะ
โอ้โห โอ้ยเหี้ยแค่ลาวฟองก็กลัวแล้ว
อ๋อ what
โอ้โห เห็นอย่างนั้น
<laughs> ฉันกำลังจะไปทุกคนรอก่อน มาแล้วมาแล้ว
โคตรส้นตีนเลยแหละ เจมินายยังไงเจมินายเร็ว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 เจมินาย เฮ้ยเปรมเร็วเปรม
ฮะ ไม่รู้แหละมันตายละ แม่งแหลกเสียงแหลกไอ้เหี้ย
อ๋อเสียงไม่แหลกมันบอกว่าอสี่คนน่ะชนะ
ไม่เสียงเราอ่ะเสียงเรามันนับสเต็ป อ้าวเรสคริปต์โอเค เฮ้ยกูหิวอยู่ รูนดูรูนแป๊บ
ชาโดเบมาเอาลีมัน
เฮ้ยกูคอ เอาพนาก็ได้ เฮ้ยบาทต้องออกอะไรก่อนวะ โทษทีเพิ่งเล่นครั้งแรก
กูเกี่ยวอะไรวะเนี่ย เปมเจมินาย
โจมตี
เปมไปวิสเลย
อืม ขอบคุณสำหรับเลือด ดูงี้ไม่ได้ใบไอ้หานั่นเลย แดมพุ่งแดมพุ่ง
พุ่งว่าวดิ
เฮ้ยเฮ้ยมันอุตส่าห์ให้ลากมาแทนอะ แดมพุ่งโดดแดกเลย
เฮ้ยไอสัตว์อย่าเหี้ยกูเสียว
มันบอกให้ออกคอนตันใช่ไหมอันนึงนะ สามสีคอนตันใช่ไหม งั้นเราออกสามสีได้ไหม สามสีคอนตันโลบ็อกเฮ้ยโลบ็อกก็ไอ้โปรเด็ก ตามนี้
เฮ้ยเหี้ยแบบโคตรกวนตีนเลยอะ เอ้ยบีมึงอยากมึงอยากโดนลากออกจากบ้านใช่ไหม
แม่ เอา กว่าจะใบได้
เหี้ยออกโลบอกได้แล้ว
แม่งกวนชิบหายมังกี้ แป๊บนึงแป๊บนึง รอมันเข้าก่อน อ่ะเข้าเลย
บอกกันแล้วเหรอ
อ่า
งั้นบอกต่อไป โคตรไอ้เหี้ย
แอซิดนี่กูนี่พุ่งเลยเอากูแทงให้ทำไมเนี่ย
เฮ้ยทั้งทีแม่งออกแทงเกือบหมดนะเว้ย เอ็มออกแทงป่ะวะ
ไม่กูไม่ได้ออก
เฮ้ยอย่างน้อยก็ออกโลบล็อกตั้งหนึ่งอัน
มันจะฆ่ากูเลยเฮียกูกลับละ
มังกี้พุ่งมาอย่างกับจะฆ่าอันนี้ได้อะฆ่าอะไรชาโดเบตโคตรอึดเลย
เอ้า
เยดโด
แม่ไม่ทันไรก็ save the queen ละ ง่ายจริงๆ
แหมนึกว่าพากย์บอล
ที่แท้ก็เบเกอรี่บอลนี่เอง
タンコ。